ตอนนี้เข้าสู่โหมดแกล้งตาย เมื่อกี้มีเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ มาอีกแล้ว สร้างบ้านไว้แล้วนะ แต่แบบว่าไม่รู้ว่าเสียงตัวอะไรมันมา หายใจเคลื่อนคลาดเคลื่อนคลาดอยู่หน้าบ้านก็ไม่รู้อ่ะ ไม่กล้าปิดกล่องเลยอ่ะ กลัว อยู่ไหนวะ แอบก่อน ที่แน่ๆคือมันอยู่แถวเนี้ย หุยเสียงมันดังขึ้นด้วยอ่ะ ข้างนอกก็มีไก่ทำไมไม่รู้จักไปจับแหลก จะมายุ่งอะไรกับคนทำบ้าน ตัวอะไรวะเนี่ย อยู่ไหนวะ มันอยู่หน้าบ้านเราแน่ๆเลยอ่ะ คือตอนนี้สร้างบ้านแล้วนะคะ แล้วคิดว่ามันคงจะไม่มีปัญญาเข้ามาในบ้านเรา มันอาจจะมีปัญญาก็ได้ กลัว กลัวแกนั่นแหละ เมื่อไหร่จะเช้าสักทีวะ เนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นเกมผีคุณเข้าใจปะ ไม่เป็นไรนะ ทำใจให้มันปลอดโปร่งสบายๆนะคะ แล้วก็ดูดาวบนท้องฟ้านะคะ ที่ลอยอยู่นั่นคือเมฆแล้วก็ดาวนะคะ เราอย่าไปสนใจเสียง sound effect ด้านข้างนะ นี่ไม่ต้องมาเดินแถวนี้ด้วยวะ ตัวอะไรวะเนี่ย คือการผจญภัยใน Minecraft นะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานมาก ถึงมากที่สุดนะ มาเล่นอีกทีนึงนี่ออกมาเป็น หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสิบ แล้วอะ ซึ่งที่โหลดมานี่ก็ไม่รู้ว่าล่าสุดหรือยังนะคะ แต่เช้ายังวะเนี่ย เนี่ยเห็นปะ บ้านผมมีประตูแล้วนะ ผมว่ามันอยู่หน้าประตูเชื่อปะ คืออยากเห็นว่าตัวอะไรอะ เราเรามีทางส่องอยู่ ว้าย ตัวอะไรอะ เมื่อไหร่จะเช้าสักทีวะ มันคือสเกเลตันหรือเปล่าอ่ะ เพราะเจอมาแล้วรอบนึงนะคะ เออ มันอยู่แถวเนี้ยแหละ คือ บ้านนุกอะนุกทำทางไว้แล้วนะคะ คือด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนแบบป้อมปราการอะ เออ คือมันจะสูงมากเลยนะ แล้วด้านในเนี่ยเราทำไว้เป็นบันไดอะค่ะ บันไดให้แบบขึ้นไปสองการได้ เออ ประมาณนั้น ทีนี้ประเด็นคือเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นไปนะฮะ ยังไม่เห็นเลยนะว่าตัวอะไรนะคะมาอยู่หน้าบ้านเรา แต่คาดการณ์ไว้ว่ามันน่าจะเป็นสเกเลตันนะคะ เพราะว่า เหมือนเห็นธนูว่าเหมือนอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี้ย เออจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วทนอีกนิดนึง เออ ตกใจอ่ะ ไม่อยากเล่นเกมผีก็เพราะแบบเนี้ย อันนี้ขนาดแค่ Minecraft นะ คือ Minecraft อะค่ะ ตัว เออ พวก creeper พวก skeleton พวกอะไรพวกเนี้ย ไอแมงมุมพวกเนี้ยมันยังแบบ น่ารักน่ารักไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เออ มันก็ยังทำเราขนาดนี้เลยนะ ไปได้แล้วเช้าแล้ว พระจะบิณฑบาตอยู่แล้วเนี่ย ไปอยู่เนี่ย เสียงมันดูไกลๆไปนะคะ แต่ว่ารอให้มัน เช้าหนักกว่านี้ก่อน อะไรอ่ะ มันอยู่หน้าประตูหรือเปล่าวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมันพยายามจะ หรือมโนไปเองว่าเดี๋ยวแบบไปยืนอัดประตูไว้ก่อน เผื่อมันผลักประตูเข้ามาไง เออ มันจะได้แบบเข้ามาไม่ได้นะ เหมือนเสียงจะเงียบไปแล้วค่ะ โอเค นี่ จริงป่ะเนี่ย ตัวอะไรวะ มันยังอยู่อ่ะ แล้วนี่พิมพ์อะไรอะพิมพ์มั่วเลย ทำไงดีวะ อืม มันไปยังวะเนี่ย ขุดก่อน ยังไงมันก็คงจะเข้ามาไม่ได้นะก็ขุดไปก่อน อึ๊บ โอเค แม่งไปยังวะ มันยังไม่ไปเลยอ่ะ ดูดิเห็นป่ะอะไรมันหันธนูอีกแล้ว ไอ้บ้าจะออกไปหาของยังไงเนี่ย โอ้ย อึ๊บ ไปสู้กับมันแล้วก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เราเลือดน้อยแล้วนะ นี่เห็นป้ามันยังไม่ไป มันมาเฝ้าบ้านผมทำไมวะเนี่ย ฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมาโชว์อีกทีนะคะ เออคือ ขอตั้งชื่อ part นี้ว่า part part อะไรก็ไม่รู้ เออ เดี๋ยวจะมี part หนึ่งมานะสำหรับ Minecraft นะคะ น้องๆ คนไหนที่เป็นแฟน Minecraft ก็ เฮ้ย โอเค เสียงเพลงมาแล้วนะ เหมือนมันไปแล้วนะคะ โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว โอ้ แม่เจ้า ในที่สุดบ้านก็เป็นของผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือให้ดูบ้าน คือบ้านเราเนี่ย เห็นบ้านเราสร้างไว้แบบ แบบเป็นป้อมปราการเลยอะ คือเองไม่สามารถเข้าบ้านตูได้อะไรประมาณเนี้ย แม่เจ้า เอาเป็นว่า เดี๋ยวขอจัดการปัญหาส่วนตัวหน้าบ้านก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกที part หน้านะคะ